สวัสดีครับ สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบนครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักหน่วยบนสรุปเลขเก้าสูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบนเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขปักหลักหน่วยบนนะครับทั้งหมดมีด้วยกันเก้าสูตรนะครับ ทั้งเก้าสูตรนั้นหลักการคิดการคำนวณผมก็จะนำเลข รางวัลที่หนึ่งนะครับงวดล่าสุดครับรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างเลขท้ายสามตัวล่างงวดประจำวันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาคำนวณแนวทางนะครับในแต่ละสูตรแต่ละสูตรครับทั้งหมดเก้าสูตรครับเมื่อได้ ตัวเลขจากการคำนวณสูตรก็จะนับแต้มชนกันนะครับทั้งเก้าสูตรครับเลขตัวไหนที่ชน ทั้งเก้าสูตรก็จะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับสูตรที่หนึ่ง หลักการคิดคำคำนวณครับให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบนครับบวกเลขคงที่คือสี่ครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดครับคือแปดครับบวกหลักหน่วยบนคือแปดครับบวกเลขที่คือสี่เท่ากับแปดบวกแปดบวกสี่ครับในสูตรครับ แสนบวกหน่วยบนบวกสี่เท่ากับแปดบวกแปดบวกสี่ครับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่เท่ากับยี่สิบครับ ได้ยี่สิบเอาศูนย์ตัวหลังนะครับเป็นตัวทำสูตรศูนย์นี่ก็นับลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปนะครับให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลังครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่ หนึ่งครับต่อไปสูตรที่สองครับ สูตรที่สองให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือเจ็ดครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือแปดครับบวกหลักหน่วยบนคือแปดครับบวกเลขคงที่คือเจ็ดครับเท่ากับแปดบวกแปดบวกเจ็ดนะครับในสูตรที่สองครับแสนบวกหน่วยบวกเจ็ดครับเท่ากับแปดบวกแปดบวกเจ็ดครับแปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบสามครับ ได้ยี่สิบสามครับเอาสามตัวหลังเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือสองครับบวกจากเลขสอง เพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับนี่คือสูตรที่ สองครับต่อไปสูตรที่สามครับ สูตรที่สามให้นำหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกเลขที่คือเจ็ดครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือแปดครับบวกหลักร้อยคือหกครับบวกหน่วยคือแปดครับบวกเลขที่คือเจ็ดครับเท่ากับแปดบวกหกบวกแปดบวกเจ็ดครับในสูตรที่ สามครับแสนบวกร้อยบวกหน่วยบวกเจ็ดเท่ากับแปดบวกหกบวกแปดบวกเจ็ดครับแปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวก แปดเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเก้าครับได้ยี่สิบเก้าเอาเก้าตัวหลังเลขทำสูตรเลยครับได้เก้านับลดหนึ่งแต้มคือแปดครับบวกจากเลขแปดเพิ่มขึ้นไป ให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สามครับ ต่อไปสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ให้นำหลักแสน รางวัลที่หนึ่งนะครับบวกหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่ครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือแปดครับบวกหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่ครั้งที่สี่ออกสาม สอง หนึ่งครับหลักสิบคือสองครับเท่ากับแปดบวกสองนะครับในสูตรครับแสนบวกสิบครั้งที่สี่เท่ากับแปดบวกสอง แปดบวกสองเท่ากับสิบครับได้สิบเอาศูนย์ตัวหลังเลขตามสูตรเลยครับ ได้ศูนย์ก็นับลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่สี่ครับ ต่อไปสูตรที่ห้าครับสูตรที่ห้าให้นำหลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ครับหลักสิบสองต้นล่างคือหนึ่งครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ออกสาม สอง หนึ่งหลักหน่วยคือหนึ่งครับเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สูตรที่ห้าครับสิบล่างบวกหน่วยครั้งที่สี่เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับ ได้เลขสองครับนับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่ห้าครับต่อไปสูตรที่หกครับ สูตรที่หกให้นำหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่ครับ หลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งออกสาม สาม หกหลักหน่วยคือหกครับบวกหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่ครั้งที่สี่ออกสาม สอง หนึ่งหลักสิบคือสองครับเท่ากับหกบวกสองครับในสูตรที่หกครับหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสิบครั้งที่สี่เท่ากับหกบวกสองครับหกบวกสองได้เท่ากับแปดครับได้เลขแปดเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับ บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือสูตรที่หกครับ ต่อไปสูตรที่เจ็ดนะครับสูตรที่เจ็ดให้นำหลักสิบบนครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกหลักสิบครั้งที่สี่ครับหลักสิบบนก็คือหมายถึงหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับก็คือเลขสองครับบวกหลักสิบสอง สามตัวล่างครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ออกสาม สอง หนึ่งครับหลักสิบคือสองครับเท่ากับสองบวกสองนะครับในสูตรครับ สิบบนบวกสิบครั้งที่สี่เท่ากับสองบวกสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ครับได้เลขสี่เลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือสามครับ บวกจากเลขสามเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่เจ็ดครับ ต่อไปสูตรที่แปดนะครับสูตรที่แปดให้นำหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบครั้งที่สามครับหลักสิบสองตัวล่างก็คือ หนึ่งครับบวกหลักหน่วยล่างคือเก้าครับและบวกหลักสิบสาม หลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สามครั้งที่สามออกเก้า สอง สี่ครับหลักสิบคือสองครับเท่ากับหนึ่งบวกเก้าบวกสองนะครับในสูตรนะครับในสูตรสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกสิบครั้งที่สามเท่ากับหนึ่งบวกเก้าบวกสอง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสองครับได้สิบสองเอาสองตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้สองก็นับลดหนึ่งแต้มขึ้นหนึ่งครับ บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่แปดครับ ต่อไปสูตรที่เก้าครับสูตรสุดท้ายครับสูตรที่เก้าครับให้นำหลักหมื่น บวกหลักหน่วยบวกหลักหน่วยบนนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลที่หนึ่งหลักหมื่นคือศูนย์ครับบวกหลักหน่วยบนครับคือแปดครับบวกหลักหน่วยบนคือแปดครับเท่ากับศูนย์บวกแปดบวกแปดนะครับ ในสูตรที่เก้าครับหมื่นบวกหน่วยบวกหน่วยบนเท่ากับศูนย์บวกแปดบวกแปด ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกครับเอาหกตัวหลังเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือห้าครับบวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่เก้าสูตรสุดท้ายครับเมื่อได้เลขทั้งเก้าสูตรครับก็จะนับสรุปเลขเก้าสูตรชนกันนะครับเพื่อหาเลขเด่น ในเลขตำแหน่งปักหลักหน่วยบนนะครับมานับแต้มเลขหนึ่งครับจะชนตีสูตรครับเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งนะครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองไม่มีครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มีเลขหนึ่งครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลขสองครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร หกสูตร สูตรที่เจ็ดไม่มีเลยครับไม่มีเลขสองครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไม่มีเลขสองข้ามไปเลยครับ ต่อไปเลขสามนะครับ หนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร แปดสูตร เก้าสูตรนะครับเลขสาม เก้าสูตรครับ ชนนะครับชนตั้งเก้าสูตรครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามชนเก้าสูตรเลขสามเป็นตัวที่หนึ่งครับ เป็นตัวเด่นที่หนึ่งเลขสามนะครับหลักหน่วยครับเด่นที่หนึ่งครับต่อไปเลขสี่ครับ มานับแต้มเลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรห้าสูตร หกสูตรเจ็ดสูตร แปดสูตรสูตรที่เก้าเลขสี่ไม่มีนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเลขสี่ครับข้ามเลย ข้ามเลยครับต่อไปเลขห้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร แปดสูตรเก้าสูตรนะครับเลขห้า ชนเก้าสูตรนะครับเลขห้าครับเป็นตัวที่สองครับเลขห้าชนเก้าสูตรครับต่อไปเลขหกครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรสูตรที่หกไม่มีเลขหกครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มีเลขหกข้ามมาเลยครับต่อไปเลขเจ็ดครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขเจ็ดไม่มีนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่มีเลขเจ็ดครับต่อไปเลขแปดครับ สูตรที่หนึ่งเลขแปดไม่มีนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีเลขแปดครับ ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขเก้าครับเลขเก้าครับหนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร แปดสูตรเก้าสูตรครับเลขเก้า เก้าสูตรนะครับ เลขเก้านะครับชนเก้าสูตรครับเป็นตัวที่สามครับเลขเก้า เก้าสูตรครับตัวที่สามนะครับต่อไปเลขศูนย์ครับตัวสุดท้ายครับเลขศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร สูตรที่ห้าเลขศูนย์ไม่มีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่มีเลขศูนย์ครับสูตรที่ห้าเลขศูนย์ไม่มีสูตรที่หกสูตรที่ แปดเลขศูนย์ไม่มีครับ ไม่มีสองสูตรนะครับสรุปตัวเลขนะครับสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับ สรุปเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับจากการสรุปเลขสูตรคำนวณทั้งหมดเก้าสูตรครับ ทั้งหมดเก้าสูตรได้เลขเด่นที่ชนทั้งเก้าสูตรนับแต้มชนกันทั้งเก้าสูตรครับ สรุปทั้งเก้าสูตรนับแต้มชนกันแล้วครับได้เลขเด่นอยู่ที่สามตัวครับสามตัวก็มีเลขสามครับเลขห้าเลขเก้าครับสาม ห้า เก้านะครับสามตัวนี้เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจะ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่านะครับในสามตัวนี้ครับจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลที่ผมได้คำนวณสูตร ตามสถิติย้อนหลังนะครับย้อนหลังคำนวณให้สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สมาชิกทุกท่านทุกคนโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจนะครับเพราะว่านี่เป็นข้อมูลแนวทางย้อนหลังท่านนะครับ จะเดินหน้าหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขปักหลักหน่วยบนสามตัวครับสาม ห้า เก้าจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลนะครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล เลขเด่นปักหลักหน่วยบนสรุปเลขเก้าสูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นทั้งหมด ได้เลขอยู่สามตัวครับ สาม ห้า เก้า สามตัวนี้ ที่ผมได้คำนวณสูตรเลขเด่นไว้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปเลยครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ